เรียนรู้เทคนิคของการทำโมเดลเนี่ยผมว่าเป็น skill ที่คุ้มค่าในการฝึกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น งานโดยทั่วไป งานปั้นโมเดล งาน ผลิตนะครับ หรือว่างานออกแบบบางอย่างเนี่ย skill ของการทำโมเดลจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจะ จบ complete ในงานเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุว่าผมจึง อยากจะทำ tutorial เป็น tip and trick เล็กๆเนี่ยเวลาจะทำจะชอบทำเรื่องของโมเดล เพราะเพราะว่ามันไม่ซับซ้อน แต่ที่โรงเรียนเนี่ยเรามีสอนทุกเรื่อง นะครับ ตั้งแต่ไม่ซับซ้อนไปจนถึงซับซ้อน ตั้งแต่ มือใหม่ที่เรียนเป็น hobby ไปจนถึงคนที่ต้องการจะคาดหวังในการไปทำงาน จนไปถึงมืออาชีพที่ต้องการจะรับงานต้องการจะเรียนในเรื่องที่ท่านยัง ไม่แน่ใจนะเรามีให้ท่านทั้งหมดที่ Right CG นะครับ แต่สำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนเครื่องมือดีๆนะให้กับฝั่ง Blender บ้างสำหรับคนที่ชอบปั้นโดยการใช้ Blender แล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนของเราที่เรียนในคอร์ส Blender เนี่ยจะเห็นว่าตัวผมได้จัดทำ เป็น bonus chapter ที่สอนเกี่ยวกับการปั้นด้วยเครื่องมือ Sculpting Tool ใน Blender นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาลง ลึกในอีกหนึ่งเทคนิคที่มีประโยชน์มากและเทคนิคนี้จะช่วยให้เราสามารถจะปั้นเกล็ดได้ง่ายนะเกล็ดก็คือ เนี่ยครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปทำได้เนี่ยเราจะต้องมาเรียนรู้พื้นฐานของมันกันก่อนนะตามสไตล์ของ Right CG จะไปสอน tool เลยเนี่ยไม่ได้นะมันจะมันจะไม่ดีนะฮะ เราจะเริ่มจากการสร้าง grid ขึ้นมาหนึ่งแผ่น ขยายมันขึ้นมาสักนิดนึง จากนั้นเราต้องการจะ ปั้นลงไปในนี้ ดังนั้น grid เนี่ย ควรที่จะมี polygon ที่ถี่นะครับ เราจะกด Ctrl สาม นะฮะเพื่อเพิ่มจำนวน poly เข้าไปให้เยอะๆ แล้ว apply node subdivision เข้าไปเลยนะตอนนี้โมเดลของเราเนี่ย พร้อมที่จะไปถูกปั้นแล้ว เราไปที่โหมด sculpting เลยครับ ปั้นเราจะเห็นว่าตอนนี้เราปั้นโมเดลได้แล้ว โมเดลของเราเนี่ย เรียกว่า เวลาเราขีดไปเนี่ย มันอาจจะยังมีความ ไม่ smooth เรียบเนียน ถ้าใครอยากให้ smooth เรียบเนียน เราจะต้อง smooth มัน มากกว่าเมื่อกี้ที่ผมกด Ctrl สาม ท่านอาจจะต้องกด Ctrl สี่ เพื่อให้มัน smooth มากขึ้น หรือจริง ๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนในการทำให้มัน smooth ขึ้นในภายหลังก็ได้นะครับ แต่ในการทำงานของผมเนี่ยผมมักจะเริ่มที่เลเวลที่ประมาณนี้ครับ อันนี้ถือว่าปั้นได้แล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันครับ ปกติเนี่ยเวลาเราจะทำเกล็ดเนี่ยนะครับ มันมีหลายวิธีมากครับ ถ้าใครดูที่ผมทำคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะพบว่าผมเริ่มจากการ mark position มันนะครับ โดยการเขียนแบบนี้ นะครับ อ่าผมเขียนนี่ประมาณนี้เกล็ดมังกรนะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมจะมีการใช้คำสั่งพวก inflate ไปไปยกมวลมัน ยกมวลแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆไป เก็บ detail มัน เราอาจจะไป snake hook มัน เพื่อเพื่อดึงมวลมันขึ้นแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ลอนอะไรก็จะเริ่มมาแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำวิธีที่ต่างออกไปครับ เราจะใช้ เครื่องมือ masking ฮะ เครื่องมือ masking เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งเครื่องมือใหญ่ที่ทำอะไรได้เยอะมากๆ แล้วก็แล้วก็วิธีการเรียนรู้เครื่องมือ masking เนี่ย ผมเองเนี่ยพอดีมีโจทย์ที่จะต้องทำงาน ที่เป็นแนวนี้พอดี ผมจึงเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็ไปเจอวิธีการที่น่าสนใจ แต่ว่ามันจะเป็นการใช้shortcut ในการสั่งงานในการทำงานตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เรามาลองใช้กันครับ เราจะตั้งโจทย์ว่าเราต้องการที่จะสร้างเกล็ดนะครับ ทีนี้ เราจะเริ่มวิธีการตรงนี้ด้วยการกด Shift A นะครับ Shift A เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่เราจะเลือก selection นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน สมมุติว่าผมกด Shift A แล้วผม drag เมาส์ออกเนี่ยจะเห็นว่า ผมจะได้ selection ที่เป็นสีดำ ซึ่งในความหมายก็คือมันคือ selection ที่เราไม่เอา เราจะเรียกมันว่า mask นะครับ mask คือสิ่งที่เรากันทิ้งเราไม่เอา สัญลักษณ์มันแทนด้วยสีดำนะครับ เราจะได้พื้นที่ของ mask ซึ่งโดย default เนี่ย mask เนี่ยจะเป็นวงกลม จะเป็นรูปทรงกลมนะครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปทรงของ mask ได้ด้วยการกด สอง mask จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเรากด สาม mask จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงๆ ตั้งตรงๆ กด สอง มันจะเป็นคล้ายๆข้าวหลามตัดนะครับ เราจะเลือกใช้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ถ้าไปกด สี่ เนี่ยมันก็จะกลับไปเป็น หนึ่ง นะครับ ถ้าใครไปกด อะไรพลาดก็แล้วแต่แล้ว selection เราแปลกตาออกไปอาจจะเป็นดำๆแบบนี้ กด alternate M เพื่อ clear mask นะครับ อ่ะ เราจะเริ่มกันแบบนี้ครับ เราจะเริ่มจากการทำ selection แต่ว่าทริคของมันคือ เราจะเริ่มจากบริเวณมุมนะ มุมก็คือมุมใดก็ได้ครับ ซ้ายขวาบนล่างนะได้หมดนะฮะ ผมจะเริ่มจากซ้ายล่าง กด Shift A ลากออกมา ลากวงกลมออกมา ลากออกมาประมาณนี้นะฮะ นะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนรูปทรงของ mask โดยการกด สอง เพื่อให้รูปทรงของ mask เนี่ยมันเป็น สี่เหลี่ยมเป็นข้าวหลามตัดนะครับ เป็นข้าวหลามตัดให้มันให้มันเป็นลักษณะของการ ได้เป็นเส้นทะแยงขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่ผมลากออกมาปุ๊บนะครับ กด W ครับ W จะเป็นการ เพิ่มนะครับ เหมือนเป็นการซ้ำ ยู วี จะทำให้เอฟเฟกที่เราเขียนตรงนั้นเนี่ยมีการถูก duplicate ซ้ำแล้วก็ถี่ขึ้น กด W หลาย ๆ ครั้งครับ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ ยิ่งเรากดหลายครั้งเนี่ยปริมาณการ Repeat เนี่ยมันจะยิ่งเยอะ และนอกจากนั้นพอเราเริ่มมีตัวแถบเนี่ยประมาณสัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณสักเจ็ดแถบเนี่ยมันก็จะมีคำสั่งที่จะ ทำให้ mask เนี่ยมีการเบลอ นะครับ แล้วถามว่า ทำไมมันต้องมากดให้ mask มีการเบลอนะครับอ่ะลองกดก่อนแล้วกันกด G ครับ เวลาเรากด G เนี่ยบริเวณจุดที่เรา ลากออกมานะครับ จาก position ที่เราลากออกมาก็คือขอบนะฮะมันจะมีการ เป็นลักษณะของการเบลอๆนะเป็นลักษณะของการเกลี่ยพื้นที่ที่เป็นสีดำให้ soft ขึ้น นะครับ แล้วเราต้องการจะสร้างมาร์กลักษณะนี้ไปทำไม ก็เป็นเพราะว่าเมื่อเราสร้างมาร์กที่มีลักษณะคมซ้ำและบางส่วนเบลอ เวลาที่เราจะไปยกโมเดลขึ้นมาเนี่ย เราสามารถจะใช้ตัว mesh filter แล้วเราก็ ยกโมเดลขึ้นมาได้เลยครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ ไอ้นี่คือความน่าสนใจเมื่อเรานำไปใช้เราผมสามารถที่ใช้ inflate brush ในการเขียนแล้วผมก็จะได้ shape ของรูปทรง ที่ผมได้ทำการ mask ไว้เนี่ย ขึ้นมาเลยครับ ผมจะใช้วิธีการ smooth มันนิดนึงด้วยการกด shift นะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับว่า shape ของโมเดล มันได้เป็นทรงขึ้นมาเลย เห็นไหมฮะ ได้เป็นทรงที่เป็น ทรี ดี ขึ้นมาเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันยกไม่สูงพอเราอาจจะใช้ move ในการช่วยยก ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ นะครับ ด้วยเทคนิค ของการ mask ตัวนี้เองเนี่ย จะช่วยให้เราประยุกต์ทำโมเดลได้ อีกหลายอย่างมากๆนะครับ ได้อีกหลายอย่างมากๆเลย ถ้าเกิดเราจะไปยกตัวอย่างการให้เห็นชัดเนี่ย ในตัววิดีโอ tutorial ที่ผมไปดูมาเนี่ย เขาจะทำเป็นเกล็ดมังกร นะ อ่า แล้วมันทำยังไงล่ะ อ่า มาดูกัน ขออนุญาต undo ก่อนนะครับ undo ไป undo ไปนะฮะ ขออนุญาต undo ไปไปถึงจุดเริ่มก่อน แหม ก็น่าจะ save ไว้นะ <laughs> ไม่ได้ save ไว้ โอเค ผมจะมาอยู่ที่จุด position เริ่ม ซึ่งผมจะมี masking ที่หน้าตาเป็นประมาณนี้ฮะ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะฮะ masking ของผมยังอยู่นะครับ ลักษณะการไล่สีขาวดำยังอยู่ แสดงว่า masking เนี้ยพร้อมใช้อยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ผมยังไม่ได้มีการเคลียร์ mask ใดๆนะครับ ผมต้องการที่จะสร้าง masking เพิ่ม นะ ผมต้องการที่จะสร้างเพิ่มในทันที โดยที่ผมจะทำในทิศทางตรงกันข้าม เมื่อกี้เราทำจากมุมซ้ายนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเราจะลองทำออกมาจาก ทางด้านข้างบ้างนะครับ เราจะกด Shift A นะครับ ลาก selection ขึ้นกดสอง นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำใหม่นิดนึง ผมจะขอให้ออกจากมุมเลยนะครับ Shift A ผมต้องการที่จะลาก selection ขึ้น แบบนี้ ลากขึ้นมาประมาณนี้นะฮะ ผมจะกด W ให้มีความซ้ำเกิดขึ้น อ่า ค่อยๆขยับเมาส์นะฮะ อันนี้เนื่องจากว่า selection ที่ผมทำเนี่ย มันไม่ได้ออกจากมุมพอดี ดังนั้นสังเกตหน้าตาของ mask ครับ ดูแล้วไม่ค่อยรับกันไม่ค่อยพอดีนะครับ เอาใหม่นะเอาใหม่ ผมจะต้องการจะออกจากมุมพอดี Shift A นะครับ จากนั้นกดเลขสองนะครับ เพื่อที่จะ select ตัวรูปแบบของ mask นะครับ ตอนนี้พอดีไหม ตอนนี้ยังไม่พอดีครับ ขออนุญาตเอาใหม่ <laughs> อีกครั้งเหมือนกันนะครับ ลากนะครับตัว selection ออกมากดเลขสอง จากนั้นกด W หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณสัก ห้า ทีกด G นะครับ ตอนนี้เราจะสร้างลักษณะของเรียกว่าอะไรดีเกล็ดที่มันเกิดจากการที่เราขีดเส้นในด้านหนึ่งก่อน ซึ่งเป็นด้านนี้นะฮะ ฟับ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 แล้วเราก็มาในทิศทางตรงข้ามเรามาขีดเส้นอีกเส้นหนึ่งที่เป็นเส้นตัดเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะตรงนี้เราจะเริ่มจากเส้นแค่ด้านเดียวก่อนทะแยงจากมุมซ้าย เสร็จแล้วเราไปที่มุมขวาเราไปกด Shift A ที่มุมขวา กดเลขสอง จากนั้นลาก position มันออกมานิดนึงกด W กดสักห้าทีนะฮะ จากนั้นกด G นะฮะ เราก็จะได้โครงสร้างที่ดูแล้วเป็นยังไงฮะ คล้ายเกล็ดมังกร เราจะทำการสั่งให้เกล็ดมังกรยกตัวขึ้นได้ยังไง ก็มีหลายวิธีมาก เราอาจจะใช้ Mesh Filter ก็ได้ ถ้าใช้ Mesh Filter เสร็จแล้วก็ไปคลิกซ้ายแล้วลากเลยครับ Mesh Filter ก็จะดึงให้ทั้งหมดเนี่ยสูงขึ้น เราใช้ Inflate ก็ได้นะเราจะใช้ Blob ก็ได้ เอามาดูนะ อันนี้คือผมใช้ Blob นะ ดึงขึ้นมานะฮะ บริเวณที่สูงขึ้นก็คือบริเวณที่เป็นสีขาว เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ต้องการที่จะ smooth out มันนิดนึงนะครับ เวลาที่เราต้องการจะเก็บแต่ง detail เนี่ยเราจะทำยังไง เราอาจจะใช้พวก snake hook นะครับ ในการเน้นมันขึ้นมาให้มันเป็นรูปทรงขึ้นมาที่ชัดขึ้น อาจจะเป็นถ้าอันนี้คือเกล็ดของมังกรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะทำลักษณะนี้ครับ ใช้ snake hook ดึงขึ้นมาเห็นไหมครับ ตรงไหนที่มันยังไม่ใช่เราก็ค่อยๆ ค่อยๆ adjust ไป ผมก็จะค่อยๆเก็บ detail มันไป ในขณะเดียวกันตรงที่เรายังไม่ชอบเราก็แต่งไปนะด้วยเครื่องมือที่มีแบบมากมายนะครับในนี้ อ่าเป็นยังไงฮะ เสร็จแล้วเราก็อาจจะไปแต่งขั้นสุดท้ายครับ ด้วยการใช้บัตรที่เราชอบนะครับ อันนี้ก็จะแล้วแต่เลย ว่าเราอยากจะเก็บอะไรเราอยากจะเติมตรงไหน ผมจะชอบบัตรตัวนี้เป็นพิเศษเลยครับ Clay Strip เพราะว่า Clay Strip มันจะมันจะทิ้งแปลง ตรงนี้ก็จะแล้วแต่งานแล้วแต่คนแล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ความชอบ ท่านสามารถที่จะเลือกได้เลย ว่าท่านอยากจะนำเสนอยังไงนะฮะ นี่ฮะ เราค่อยๆลงไปฮะ เพลิดเพลินไปนะฮะ ใช้เวลาไป นะครับ เราจะใช้พวก Create Brush นะครับ Draw Sharp ขออภัยครับ Create Brush นั้นมันโปรแกรมอะไรเนาะ <laughs> Create Brush อาจจะเป็นเอ่อ Zbrush นะ Zbrush หรืออาจจะเป็น Sculptris ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าในนี้ก็คือ Draw Sharp นะ Draw Sharp แล้วก็สามารถจะใช้ Draw Sharp เนี่ยในการช่วยสร้างเส้นที่ดูเป็นสันมีความแข็ง เพื่อส่งเชฟเนี่ยให้มันชัดแบบนี้ลักษณะให้มัน เป็นสันขึ้นมาเลย นอกจากนั้นเราก็เก็บเก็บ detail ค่อยๆเก็บไปได้ แบบนี้นะครับ นี่เป็นยังไงครับวันนี้กับแบบฝึกหัดการทำเกล็ดนะครับ ด้วยการใช้คำสั่ง mask นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนักเรียนหลายๆท่านที่ได้เรียน อยู่แล้วในคอร์ส Blender ของผมเนี่ย ท่านจะได้เทคนิคเพิ่มเอาไปใช้กับงานของท่านนะครับสำหรับวันนี้นี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากท่านผมอาจารย์พรจากไล CG ครับ ลาไปก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ